เอง นี่แหละที่ถือว่าเป็น เป็นหลักธรรมเป็นธรรมะง่ายๆเป็นอมตะวาจาเป็นวาจาสิทธิ์ง่ายๆที่เราฟังแล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้นะถ้าทำอะไรด้วยหัวใจมันจะเกิดความยิ่งใหญ่นะโยมนะในอย่างอาจารย์เจ้าคุณท่านก็นอกจากท่านได้กล่าวธรรมะเหล่านี้แล้วท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะทุกๆเช้าเราก็ มาพระธาตุชัยภูมิในตอนเช้าเนี่ยจะเห็นอาจารย์เจ้าคุณท่านทำเป็นแบบอย่างท่านมากวาดใบไม้ท่านมารดน้ำต้นไม้ตั้งแต่เช้านะเพราะว่าทำแล้วมีความสุขนะท่านทำอะไรเพื่อพระธาตุชัยภูมิเนี่ยมันเป็นความสุขไม่ว่าจะใบไม้หนึ่งใบหรือขยะหนึ่งชิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พระธาตุชัยภูมิสะอาดขึ้นแม้แต่ฝุ่นแต่อะไรต่างๆเนี่ยทำให้มันสะอาดเนี่ยมันเป็นความสุขนะเพราะทุกครั้งที่เราทำทุกๆครั้งที่ทำเนี่ย เราระลึกถึงเสมอว่าเป็นความรักในสถานที่ที่เราได้ทำเป็นโอกาสดีนะที่เราจะได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่อแผ่นดินโอ้นี่เป็นสิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอาตมาได้กล่าวไปอยากจะกระตุ้นเตือนใจทุกคนทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาพระธาตุชัยภูมิให้ได้มีความรู้สึกสำนึกในบ้านเกิดของเราให้มีความรู้สึกภาคภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอนของเรานี่แหละสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อความดีเพื่อสังคมเพื่อบ้านเกิดของเราญาติโยมนะเพราะฉะนั้นบรรพบุรุษของเราที่สร้างบ้านแปลงเมืองมาดูตัวอย่างแห่งองค์พระยาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลก็ดี แม้ว่าท่านจะล้มหายตายจากไปจากเราดวงวิญญาณของท่านไปอยู่ที่แห่งหนตำบลใดเราก็ไม่ทราบท่านล้มหายตายจากไปนานแล้วแต่ทำไมนะโยมทำไมลูกหลานชาวเมืองชัยภูมิยังระลึกถึงความดีของท่านยังบูชาท่านอยู่ตลอดนะก็เพราะว่าความดีไม่เคยตายไปจาก ไม่เคยตายไปกับตัวของคน สังขารร่างกายอาจจะแตกสลายไปแต่ความดีนั้นยังคงอยู่โยมนะไม่รู้กี่ปีกี่เดือนกี่วันแล้วที่องค์เจ้าพ่อพญาแลนี่ได้จากเมืองจากบ้านไปนะลูก